เว้าได้เรื่องซั่วเขียดเช้านี้ค่ะ ไปตลาดไปพ้อเขียดอีโม เขียดขาคำ เขียดจะหน้าบ่ สองสามชนิดนี่ล่ะค่ะก็ได้มา ได้มาแล้วเอื้อยผัดว่านางซั่วเขียดซั่วเขียดก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เมนูแรกของปีนี้เลยค่ะสิเฮ็ด เขียดโม่ เขียดขาคำ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำ ต้มน้ำค่ะใส่ขี้มิน ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หัวหอมค่ะใส่ปลาแดก ปลาแดกกับปลาแดกพี่หม่ำมันจะค่อยแซ่บปลาแดกหม่ำแซ่บค่ะใส่เข้าไปโฆษณาให้เพิ่นแหน่ฮักเพิ่นนะพี่หม่ำ บัดนี้ก็สิมันเดือดดีๆหอมๆแล้วบัดนี้ก็สิเอาเขียดลงไปเด้อค่ะเขียดค่ะเอาลงไปต้มเห็นน้อยๆจังสิบ่เปื่อยง่ายเด้อค่ะต้มดนเด้อค่ะ ต้มบักโดนๆมันจังสิไปใส่ข้าวคั่ว ใส่หัวหอมสดอีกเทื่อนึงใส่ผักขะแยะเพิ่นว่า ก็ปรุงไปพริกก็อยากกินพริกป่นก็ใส่ไปถ้ามันเผ็ดผู้เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ก็บ่ใส่พริกค่ะจบเมนูต้มซั่วเขียดค่ะ